เท่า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 
ฮะ
เห็นบ่ปลาตัวนั้นนะเท่าเห็นบ่เห็นบ่
โอ้ยจะเท่าจะค่อยบ่ทันได้เท่าเนาะ
เออ
เท่าหัดสะแตกหั่นบ่
น้อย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 
เอาน้อยจะได้ค่อยบักใหญ่พุ่นน่ะ
โอ้กูจะห้องมึงนี่แนวใดดีเนาะวันนี้
ใส่
ไงไอ้ไงไงไง
เออเออใหญ่บ่อนใดล่ะใหญ่ฮะ
กูจะด่ามึงเนี่ยนี่เลยเนาะมีหัวก็จะไม่บอก
โอ้ยมันบ่ขึ้นนี่นะ อัน บึดเดียวค่อยใส่เลขก่อนใส่โฟวินก่อน
มันเป็นอะไรโฟวินมันบ่ขึ้นหวะ
โอ้ย มันขาเนาะ
โอ้ย เอาแม่ปลาตัวนั้นนะ
โอ้ นี่เด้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 
เออ
บุเดียวบุเดียว
โอ้เนาะเบิ้งนี่แม่เก็บปูเก็บไรไปใส่บน
ใส่น้ำเพิ่นนี่วะ
โอ้มาพี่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 
เออใส่น้ำบนบน
โอ้ย เนาะเนาะเนาะนี่นี่
เบิ้งนะเออเออมีตาหันเบิ้งนะปูเบิ้งปลาน่ะเออซอกเอาดี
เออ อย่าหายหลาย เห็นอยู่ดอก ใจขึ้น
ๆเห็นบ่เห็นบ่ไงเบิ้งสละบ่ไปงมตายอย่างอยู่ในน้ำมัน
เอองมและงมเบื้องแล้วมันง่ายมันน้อยงมเบื้องใจขึ้นตั้งใส่ลงห่ำก็นี่ดิ
พุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเออเห็นบ่ปลานะเห็นบ่
นี่ปลานะ นี่
เห็นบ่ปลานะ
เออจังได
เฮ้ย
โอ้ย เห็นบ่เข้าก้นขี้เพิ่นละหันน่ะ
อยู่ก้นขี้เอ้ยนี่ก็แม่นปลานี่ปลาเบิดนี่นะ
เออเห็นบ่ อู้หัวเอ้ยเบิ่งนี่แม่เก็บปูเก็บปลาหั่นน่ะ
เออ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นบ่เมียยืนเบิ่งอยู่นี่มันเมื่อยนี่นี่นะเบิ่งยืนเบิ่งอันบอกเจ้าอยู่นี่น่ะ
เออ
โอ้เบิ่งเพิ่นเฮ็ดนี่แม่เพิ่นเฮ็ดนี่น่ะก็เฮ็ดน้ำเพิ่นซะละบ่
เออ มือแรงผู้ละสิพาเฮ็ด
เฮ็ดหยังล่ะมือแรงหั่นน่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ อันเอาเบิดวะป่าใหญ่ป่าน้อยเอาเบิดวะ
เออ เอาหมด
อันเป็นลูกเป็นหลานเลนมันเอาเบิดอยู่วะ
ลูกหลานเลนก็ปล่อยมันนั่นได้ลูกได้หัวไหม
เออ อันน่ะบ้าวน่ะสาวมันได้เอาอยู่วะ
เออ พวกนั้นมันนั่นผลิตอันลูกได้แล้วกัน เอามาลด
เก็บหอยจูบมานำแน่
บอกค่อยได้แม่ค่อยตาฟางได้ค่อยบ่ค่อยเห็นได้
เบิ่งดีๆ เห็นบ่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหั่นเห็นบ่เบิ่งแน่มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหั่นว้าวปลาตัวบักใหญ่
ว่า
เห็นบ่เรา
ปลาหยัง
เห็นบ่
เก็บหอยจูบไว้กูแกงนี่ก็
นี่เห็นบ่ปลาตัวบักใหญ่น่ะเห็นบ่น่ะสีขาวอาดลาดอยู่หั่นน่ะเห็นบ่หั่น
โอ้ซ้ำพี่หวะ
โอ้ซ้ำนี่พี่ล่ะซ้ำนี่พี่ไร
พี่บ่
อืมโอ้
โอ้
อย่าเห็นหลายป่าอยู่บกหั่น
โอ้ย มันคือมีน้ำเนาะ
เบิ่งแต่ป่าเบิ่งในน้ำแน่
โอ้
มอนเข้าไป
เออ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 
เออ
โอ้ยคักเลยเด้อเท่าเอ้ยเออเออโอ้โอ้ยเพื่อสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะ
เห็นบ่ป่าเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่น่ะเท่า
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ
เออ
โอ้พอดีเลยนี่
โอ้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 กูน่ะเบิ่งเดี๋ยวเพิ่นกันยังบ่ได้ป่าใหญ่เจ้ายังได้ป่าใหญ่ต้นน่ะเท่า
ถูก
เออเออ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆ
ลาวตัวนี้ทายนะ
อืมนี่เ
เห็นบ่
ขัดก่อนขัดก่อน
หอยแหวหอยหยังเก็บเอาหมดเด้อพอได้จูบก้นมันเท่าเอ้ย
ห้อยก็เอาวะ
เออตัวน้อยตัวใหญ่เก็บเอาหมดเอาผู้ใดโทรมานะบัดนี้
โอ้ย
โอ้ยดาวโทรมาตัวนี้นะ
มันมีแต่เว้าเนาะ
ฮัลโหลดาว เออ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 อุ้ยบุดเดียวเท่ากูเก็บปลาอยู่กลัวกูดูดหนองปลา กูเก็บปลาอยู่นี่นะเท่า เออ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 กลัวกูมันบ่เฮ็ดอหย่างมันดูดไม่ได้กูไล่กูเก็บนี่นะมึงสิกินว่าหอยนะเออเออเออปลาปลาข้อมึงก็สิกิน เออเออมึงขี่รถมาเด้อมึงซื้ออันน้ำก้อนมา มึงซื้อน้ำก้อนมาแล้วมึงมาดังไฟท่ากูเด้อเจ้าเดี๋ยวนี้กูกำลังอัน อันนั้นอยู่เดี๋ยวนี้นะกูกำลังอันงมปลาอยู่เจ้าเออเออเออตอนนี้ก่อนมึงหิบมาเด้อซื้อน้ำกอกน้ำก้อนมาซื้ออันอันใดจิม้วนนั่นซื้อมาเด้อกูมีของแก้มแล้วเจ้าโอเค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 เดี๋ยวนี้กูเก็บปลาอยู่
ก่อนมา
เบิ้งแน่ฮะนะหอยแหวหยังนะเต้าใหญ่ๆนะเบิ้งเอา
เออ
หมูค่อยสิมาเนี่ยกินหอยนี่นะปลาข้อปลาอย่างเก็บเอาเอาโตคักๆงามๆแซ่บๆเด้อเท่าเด้อ
เออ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 โอ้ยอย่าเว้าหลาย
เอาโตพอดีอันเอาโตพอดีอันกินเด้อปลาข้อปลาอย่างกระไดนะคอยมักได้ปลาข้อกำลังขึ้นเบานะเท่าหอยเหี่ยวอย่างก็เก็บเอารถ
ก็ย่างน้ำพาไป
โอ้ย ดาวนี่ก็ได้เนาะ
ปากเดียว
จิบอยกูมาแล้ว
เออ มึงมาแล้ววะ มึงมาแล้ววะ เออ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 ดังไฟด่ากู ดังไฟด่ากู เออเออเออกูงมปลาอยู่ กูกำลังจะขึ้นแล้วล่ะ เออเออเออกูได้ปลาข้อหลายโตอยู่เจียว โอเค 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 โอเค
ใส่จองไปใส่
เดี๋ยวกูก็มาแล้วบัดนี้มันจะมาดังไฟได้แล้วบัดนี้
จองไปใส่
เอาเอ้ย ได้หลายแล้วติ
ก็บ่แหล้วก็หาอีกก่อน
หอยเหี่ยวอย่างก็ได้ละติ
เออ ค่อยสองเมื่อยก่อน
เออเออเออเอามามามาคอยสิไปอันนั้นอีดาวมาแล้วนี่นะคอยสิไปดังไฟท่าเด้อ
ขัด ขัดก่อน ขัดก่อน ขัดก่อนบัดนึง
คันบ่ได้ซัพพอร์ตแล้วแหละอันถอนขึ้นบ่ได้
เว้ย เว้ย
เอ้ย
แล้วแล้วก็บอกกูเอาน้ำก้อนออกมาเลยนี่นะ
อุ้ยได้ละ
โอ้
บ่
เท่าเอ้ยได้ละ
ยยางมาเบิ่งไงแต่ทงนามึงยังมาไก่แท้
อันตัวก๊อปปี้บ่ได้ เอาตัวแท้
เออเออกูเก็บป่าเด้
มึงเก็บป่าใช่ป่ะอีใส่
เด้กู เด้กูให้ผัวกูลง
อืม
โอ้โอ้ยหาติดตับมึงเอ้ยมึงเอาขาเก็บ
มาแล้วว่ะ
บ่ได้อัน
ป่า
ไม่เซี่ยว
บ่ทันเพราะอันซื้อ
เออ
เออ
ครีมเป็นลูก
มันคือว่ามันเก็บป่าใส่มันเมาน่ะ
บ่เห็น
โอ้ย เก็บห้าไม่เอาเนาะมันใส่ค่อยนี่นะ
เอ
อัน้
ยอีเลวเอ้ยเพื่อนเอ้ย
เจ้าพุ่นนะ อันโลป่าซื้อ
เอามีหัวก็ใส่หัวตัว
แล้วก็ซื้อครีมพีท้แล้วอัน
เอ ยกูเลยว่ามึงเก็บป่ากูเลยอีตูนมึงแน่ว่า
หัวมังหัวมูลนะฮะนา
เออเอาหอยขึ้นมาได้แล้วหอยจูบ
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยเห็นบ่
น่ะอยากอ้อมหอย
เห็นบ่ป่าน่ะ
เห็นบ่
ปาด
แม่น
เออเดี๋ยวกูไปดังไฟถ่าแต่ก่อนน้ำก้อนไปใส่กระติกแล้วก็เด้อ
เราของอ้ายให้แล้วแต่ว่า เราซื้อก๊อปปี้มา
เออเออโอเคโอเค
เด้อยาเด้อเบิดเด้อ
เดี๋ยวกูไปหา
เออเราอยู่พุ่นอยู่
เดี๋ยวหัวเซี่ยวมาแล้วเด้อ
เออเออไปเที่ยวไปเที่ยวนี้มาใบอยู่นี่
เออเออ.